สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาติดตามนะครับผลการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับของ Xiaomi Pad 7 กับ Pad 7 Pro นะครับ ที่ ตอนนั้นทำคลิปไว้นานแล้วนะครับว่าทำไมเจ้า Pad 7 Pro เนี่ยมันอัปเดตได้น้อยกว่า Pad 7 ธรรมดาเนาะ ก็ ผ่านไปน่าจะ 3-4 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเจ้า Xiaomi Pad Mini นะครับ ก็มีประเด็นที่เขาถกเถียงกันว่าทำไมถึงอัปเดต น้อยจังเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ เจ้าตัว Xiaomi Security Center นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเช็คได้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยได้รับการอัปเดต กี่ปีกี่รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น URL ไว้ให้นะครับ นี่ครับ ก็ เจ้า Pad 7 Pro นะครับ ก็ยังคงได้รับการอัปเดตแค่ 2 เวอร์ชันเช่นเดิมนะครับ ก็ ปัจจุบัน ตอนที่ซื้อเครื่องมาเนี่ยเป็น Android 15 เนาะในปี 2025 นะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้อัพเป็น Android 16 แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้ทำคลิปไป จะเป็นในส่วนของXiaomi HyperOS เวอร์ชัน3 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Android 16 เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ปีหน้าจะได้อัพอีก1เวอร์ชันก็จะเป็น Android 17 นะครับ ก็ยังหยุดการสนับสนุนในเรื่องของความปลอดภัย patch ความปลอดภัยเนี่ยถึงปี 2028 นะครับ ซึ่ง ต่างจาก Pad ธรรมดาเลย Pad 7 ธรรมดาเนี่ยอัพยาวๆเลยครับ เดิมได้มา Android 15 นะครับ อัพ Android 16 Android 17 Android 18 Android 19 นะครับ อัพกันถึง 4 เวอร์ชันกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดรวมเวอร์ชันที่ได้มาตอนเปิดแกะกล่องด้วยก็จะเป็น 5 เวอร์ชันนะ ทั้งที่ถ้าดูในราคาขายนะครับ ราคาขายเนี่ย เห็นไหมครับ Pad 7 เนี่ยอยู่ที่ 9,700 เองนะครับ ถ้าเกิดจัดส่วนลดดีๆในงาน 11 11 12 12 เนี่ยก็จะถูกไปกว่านี้อีกนะ บางคนจัดอยู่ 8,000 นิดๆ 7,000 ไปปลายๆก็ได้แล้วนะครับ ส่วน Pad 7 Pro เนี่ย 14,000 กว่านะครับ เกือบ 15,000 นะครับ ของผมที่ ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยผมใช้ตัว 15,000 ไปนะครับ 15,000 เกือบ 17,000 นู่นนะครับ รวมเจ้า Focus Pen นะครับ รวม เคสอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห ราคาไปไกลเลยครับ แต่ว่าได้อัพแค่ 2 เวอร์ชันเนาะ และที่เป็นประเด็น อีกนะครับ ก็ หนีไม่พ้นเจ้า Pad Mini นะครับ ผมไล่ดู Pad Mini นี่ ซ้ำรอย Pad 7 เลย Pad 7 Pro เลยนะครับ Pad Mini ก็ได้อัพแค่ 2 เวอร์ชันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Android 16 และ Android 17 นะครับ เดิมเปิดมา Android 15 นะครับ อัพแค่ 2 เวอร์ชัน ก็ไม่รู้ว่า หลัก การทำตลาดของ Xiaomi เนี่ย ใช้หลักการใดเนาะจริงๆก็เมลไปถามแล้วก็ไม่มีคำตอบนะครับก็ยังคงยืนยันว่ารุ่นที่แพงกว่ากับได้รับการอัปเดตที่น้อยกว่านะครับ เป็นประเด็นที่น่าตกใจเนาะ ย้อนกลับมาดูนะครับตัว Pad Mini นะครับที่ได้รับแค่2เวอร์ชันก็เนี่ยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 12,990 นะครับ แรม 8 นะครับ ROM 256 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปแรม 12 ROM 512 เนี่ย ปาไป 16,990 เลยนะครับถ้าเกิดรวม accessory ต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าใกล้ๆกับ Pad 7 Pro จะแพงกว่านะครับ อันนี้ยังไม่ได้รวมส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เป็นตัว ถูกกว่ากันแล้วกันนะครับแต่ว่าสเปคอะไรต่างๆก็จะด้อยกว่า Pad Mini นะครับก็เจ้าตัว Pad 2 Pro นะครับของ Redmi นะครับ จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าราคาถูกกว่าแต่ได้รับการอัปเดตยาวนานกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ตลกมากๆเนาะ เนี่ยอย่าง Pad 2 Pro นะครับ Pad 2 Pro ไม่ใช่ตัว 5G นะ 2 Pro ธรรมดาคือตัวนี้นะครับ ได้รับการอัปเดต 4 เวอร์ชันเท่ากับตัว Pad ธรรมดา Pad 7 ธรรมดาเลยนะครับ Android 16 17 18 19 20 อันนี้หนักกว่าอีกนะครับ 1 2 3 4 5 ได้รับถึง 1 2 3 4 5 5 เวอร์ชันนะครับจาก Android 15 ไป Android 20 เลยนะครับPad 7 ธรรมดาได้รับแค่ 4 เวอร์ชันเนาะคือจาก Android 15 ถึง Android 19 นะครับ ตัว Pad 2 Pro 15 16 17 18 19 20 นะครับแต่ดูราคาดิเทียบราคา 7,999 นะครับกับ 16,990 ราคาต่างกันมากๆเลยนะครับก็ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ พยายามสอบถาม ไปทั้ง Xiaomi Thailand นะครับรวมถึง Xiaomi Global ตัวที่อยู่ China เองนะครับตัวบริษัทแม่เองก็ได้รับคำตอบ มาว่ามันเป็นนโยบายแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนะครับถ้าเกิด เพื่อนๆเนาะ มีแพลนที่จะซื้ออาจจะซื้อเป็น ผมว่า ในอนาคตอาจจะมีออกมาอีกนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว flagship ของเขานะครับ ที่ผมเล็งๆไว้ก็จะเป็น Pad 7 Pro หรือว่า ไม่ใช่ Pad 7 Pro Pad 8 Pro นะครับ หรือว่าตัว Pad 8 Ultra นะครับ ไม่รู้ว่านโยบายการอัปเดตซอฟต์แวร์เขายังเป็นเหมือนเจ้าตัวซีรีส์ 7 ในปี 2025 นี้อยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดยังเป็นอยู่แบบนี้ผมมองว่า มันไม่เป็นธรรมกับ ในส่วนของผู้บริโภคอย่างเราๆเนาะ ซึ่งเราจ่ายในราคาที่แพงกว่าเราซื้อเครื่องตัว flagship ตัวท็อปเลยนะครับ กับรายการอัปเดตซอฟต์แวร์สนับสนุนในต่างๆเนี่ยน้อยกว่าตัว ธรรมดาเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ประหลาด น่าประหลาด แล้วก็น่าขบคิดนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงกันบ้างครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันผ่านช่องแชทด้านล่างได้นะครับ ผมพยายามจะติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีการสอบถามไปทาง Xiaomi Official Fan Official ในส่วนของ Global แล้วก็ตัว China ด้วยนะครับ จะสอบถามเขาไปอีกเรื่อยๆเนาะว่าเจ้าตัว Pad 8 นะครับที่จะออกมาแล้วก็จะมีแผนจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านี่ยังไม่ทราบนะครับว่าเขาจะมีทิศทางในการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างไรเนาะตัวนี้ยังไม่ชัดเจนเนาะ ดูจากสเปคนะครับที่เขาจำหน่ายที่เมืองจีนเนี่ยเป็นสเปคที่แบบ ถ้าเกิดเอาเข้ามาขายเมืองไทยอ่ะผมคนหนึ่งอ่ะผมซื้อแน่นอนเนาะ8นะครับแต่ถ้าเกิดว่าPad 8 Pro หรือ Pad 8 Ultra เนี่ย มีการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นนโยบาย 2 ปีแบบนโยบายเดิมในปี 2025 เนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องคิดหนักนะครับ อาจจะซื้อตัวธรรมดาก็พอไม่ต้องถึงตัวท็อปไม่ต้อง flagship ก็ได้นะครับ เพราะว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ เราซื้อแท็บเล็ตราคาแพงนะครับ ในตัว flagship เราก็หวังว่าจะใช้กันยาวๆนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพยายามเข้ามาตอบนะครับ พยายามที่จะเข้ามาสนทนากับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ครับ รบกวนกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ ช่อง ZukZonTV ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไปนอนแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ